กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะฮะก็อยู่กับเรา Digimon ใหม่ล่าสุดเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะฮะแจก VP7 นะฮะ โค้ดอีกเพียบเลยนะ6โค้ดแล้วก็เพชรแม่ง9ล้านนะครับผม ประมาณนั้นนะฮะก็สมัครค่อนข้างถ้าใครสมัครไม่เป็นก็จะยากหน่อยนะเพราะว่า จะต้องโหลดแอปมันมาก่อนนะฮะพอโหลดแอปมันเสร็จปุ๊บเปิดแอปมาแล้วก็ Copy ชื่อเกมภาษาจีนวางในแอปโหลดแอปมานะฮะ แนะนำเลยนะฮะ เดี๋ยวก่อนจะไปดูวิธีโหลดนะฮะใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนะฮะขายของแป๊บนึงนะฮะร้าน Top Up นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมปลอดภัยเติมไวต้อง Top Up นะฮะตอนนี้กระแสนิยมก็เป็น Summoner War Chronicle เนาะผมก็เติมให้ดูแล้วนะ ว่า 3,700 ลดไปตั้ง950 บาทนะฮะก็ทักไปที่เพจจะได้มีแอดมินคอยบริการนะจะเติมแพ็คไหนก็บอกพี่เขาด้วยมันมีแพ็คเด้งด้วยนะครับพี่อะไรเงี้ย ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนร้านเรานะฮะ ก็ดับแรกเลยครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมโหลดเกมเสร็จเรียบร้อย แล้วมันจะ เป็นภาษาจีนนะเนาะเราให้ลงทะเบียนด่วนต้องแปลนะฮะต้องแปลถ้าไม่แปลท่านไม่รู้แน่นอนลงทะเบียนด่วนขวามือพอลงทะเบียนด่วนเสร็จปุ๊บมันจะให้ใส่ มันจะให้รหัสมา แล้วก็ใส่รหัสผ่านไป มันจะให้ user ID มาใส่รหัสผ่านไปเสร็จปุ๊บ มันจะให้กรอกชื่อจริงแล้วก็บัตรประชาชน จีนนะเนาะ หาได้ใน YouTube นะเข้ามาแบบนี้นะฮะ โอเค จอมันเป็นอย่างนี้ขอโทษด้วยนะ ก็จะเลือกตัวไหนผมเลือกตัวนี้นะครับผมก็ไป เป็นงานดีมากครับผมแล้วก็แจก กระหน่ำมาก เนี่ยมาถึงก็ ลงมาจากท้องฟ้า มันแจก VP นะฮะ VP7 นะฮะแล้วก็ ส่วนโค้ดอยู่ใต้ description เหมือนเดิมนะฮะ มาถึงก็ นะฮะส่องกล้องมองสาวนะฮะ แล้วก็วิ่งมาโอ้โห ไม่ใช่มองสาวนะฮะ เหมือนเราโดนคุกคามด้วยพวกนี้เนาะ นี่สัตว์เลี้ยง monster ก็โดนจู่โจมด้วยสัตว์ประหลาดนะฮะ ในโลกของดิจิมอน แล้วก็แปลงร่างเป็นใครก็ไม่ทราบ โอ้โหอย่างเท่ <laughs> อย่างนี้ค่อยชั่วหน่อยนะ ไปนะครับผม เขาไม่ให้บังคับ มันไม่ใช่ turn-based นะเวอร์ชันนี้มันจะเป็นเหมือน action นะผม ให้ เราสู้เองอะแนว action นะครับผม นี่มี skill โคตรเท่เนาะ เดี๋ยวนะครับผม ขอตั้งปุ่มก่อน เอาละไปได้แล้วผม เอาง่ายๆงานดีครับผมเจอแล้วครับผมบอส นี่แล้วก็ใส่กับบอสไปนะผมปุ๊บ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  เรียบร้อยบอสตายโลกปลอดภัย ไม่ใช่สิครับมาใหม่เลยครับผม ไม่รู้ว่าไม่เคยดูหนังการ์ตูนเรื่องนี้นะครับแต่แม่งเท่จัดเลยฮะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยหายตัวฟันไม่โดน โอเคนะเรียบร้อย อันนี้มันทำอะไรวะ นี่ส่งร่างใหม่มาครับผมโคตรเท่ มาถึงก็ให้เติมเงินเลยเหรอ เนี่ยไอ้ท่านี้เราฟันไม่โดนโอ้ยเนี่ยโคตรเท่ครับตัวนี้ โอ้โหดู skill เนี่ยปืนแม่งโคตรรัวนะดูยิงโคตรรัวครับผม นี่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 ฮะ ผมไม่ได้สอน สมัครนะแต่ว่าถ้าใครฟังที่ผมพูดไปตามขั้นตอนแล้วก็จะสมัครได้เนาะ หนึ่งโหลดลิงก์มันมาก่อน โหลดแอปตัวแอปก่อนนะ โหลดตัวแอปมาเสร็จปุ๊บก็ Copy ภาษาจีนผมจะวางไว้ให้ด้วยนะ ก๊อปชื่อภาษาจีน แล้วก็ดาวน์โหลดมา ก่อนจะเข้าเกมก็ ไม่ต้องกดสีเหลืองใหญ่ๆครับ กด ขวามือ แล้วมันจะเขียนว่าลงทะเบียนด่วนนะฮะ มันก็จะให้รหัส ID มาแล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าไป กด2ครั้งนะฮะยืนยัน อันนี้มันก็จะถามหาบัตรประชาชนจีนนะฮะ อันบนเป็นชื่ออันล่างเป็นรหัสบัตรประชาชนจีนไปหาดูใน YouTube มีครับ มีช่อง YouTube สอนอยู่นะฮะ นี่ใส่มาเราจะเข้าได้แบบนี้ มาแล้วครับ ตะกี้เป็นแค่น้ำจิ้มอันนี้ของจริงแล้วลุยด่านจริงนะครับผม ฟึบ skill แต่ละตัวไม่เหมือนกันนะเอ้ยมี barrier ด้วย แต่ barrier อยู่นะ cooldown นานมากนะ9วิ ก็ดูแล้วกันว่าตัวละครตัวไหนมันมีจุดเด่นจุดด้อยเราเล่น combo ที่โอเคอ่ะเราตัวนั้นเลยครับผม เฮ้ยนี่บอสกลางโลกก่อนนี่ฮะ ก็ใส่กับบอสปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อะไรวะ ไม่ซื้อ ไม่เอา มันแจก VP ฟรีซื้อทำไมเนาะ ส่วนคนสมัครเป็นก็ไม่ยากหรอกครับง่ายๆ เฮ้ยท่านลุงเท่จัด โดยเฉพาะทรงผม นะครับไป จบด่านเนี่ยทำ quest ตามที่เขาบอกนะฮะ มีอะไรในกระเป๋าก็ใส่ไปนะฮะ กรงเล็บเพิ่ม CP เดี๋ยวเล่นตามที่เขาสอนก่อนนะผมจะได้ใส่โค้ดได้จะหาว่าที่ใส่โค้ดอยู่ตรงไหนด้วย แต่มันก็โจมตีไวนะกดแช่ก็ได้ครับไม่ต้องกดหลายรอบ อย่างแจ่ม <laughs> เคยเห็นแต่ดิจิมอนแบบว่าเวอร์ชัน turn-based อะไรเงี้ยเนาะ idle อะไรเงี้ยอันนี้เป็นเวอร์ชัน action RPG action adventure เลยก็ได้เนี่ย ไอ combo ด้วยนะปุ๊บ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  เดี๋ยวคงมีเปิดกระชงกระชาเลยครับว่าตัวไหนเก่งไม่เก่งเนี่ย ท่านลุงบอกว่าให้ จัดการสัตว์ประหลาดนี่ครับได้เปิด แล้วนะฮะเปิดฟรี ไม่รู้ว่ารับ VIP ตรงไหนด้วยตัวนี้ก็สวยนะฮะน่ารักดี ตัวแจก ไม่รู้มันจะแจกตัวไหนนะ VIP มันแจกแล้วนี่หว่าเรามี 8M แล้วเนี่ย ใส่โค้ดน่าจะเป็น 9M นะฮะนี่เห็นไหมเพชรเรา8ล้านนะฮะ มาถึงมันก็แจกให้เลยนี่หว่า เดี๋ยวค่อยเปิดกระชาเล่นๆดูนะครับ ใครไม่ติดภาษานอกสโตร์นอกมาเล่นได้เลย แปลนิดหน่อยครับก็เดี๋ยวเล่นทุกวันก็ชินนะพวกเนี้ยถ้าชอบจริง เฮ้ย มันก็ช่วยเราตีหรือเปล่า เนี่ยมันช่วยตีแต่ว่าเอาลมเป็นตัวหลักได้ไหมยังวะ เหมือนเป็นผู้ช่วยนะฮะ แต่เราจะเอาสลับสับเปลี่ยนลงมาได้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะ นี่ได้แล้วได้แล้วต้องให้เกรดมานาเต็ม เกรดมานาเต็มก็เปลี่ยนลงมาได้นะครับผม ไปไหนวะ เดินผิดทางวะเนี่ย อ๋อต้องป้องกันเพชรเรานะฮะ ต้องป้องกันบ้านเราไม่ให้แตก ผมไม่กระเดินไปไหนไม่รู้ ก็แสดงว่าน่าจะมีหลายโหมดอยู่นะครับผม คุยกับท่านลุงบ่อยจัด เอาละ นี่ตรงนี้เป็นที่ up skill นะผม ทำไมค่อย up ท่านี้ แสดงว่าอันนี้เป็นตัวเอกของนี่เลยนี่หว่า นี่มีกล่อง idle ด้วยนะครับผม มีเก็บกล่อง idle ด้วยว่ะ ไป auto ได้ด้วยเป็นไงแจ่มเลย ไม่ต้องยุ่งยากเลยครับปล่อย auto มันไปเองเลย เป็น action ที่มี auto ด้วยนะครับค่อนข้างจะสะดวกเลยตัวนี้ chill แล้วงานนี้ นี่เปลี่ยนตัวได้นะกดตรงนี้ไปเยี่ยง นะจะมีท่าไม่ตายด้วย แต่อันนี้มีแค่3 skill ไอ้ยะ หมาป่านะฮะ คือเท่แท้นะฮะ ระวังมีดบาดตีนนะผม เอ้ยหมาป่าปล่อยพลังขึ้นเต่า อันนี้ถ้าไม่ตายอะไรของมันไม่รู้เนี่ย ก็แค่นี้เลยครับหมาป่าเนี่ย โอ้มันสอนนานจัด หาที่ใส่โค้ดโอ้โหโลกของดิจิมอน อันนี้ไม่รู้ว่าเลือกฝ่ายอะไรนะครับผม ช่างมันไม่อยากเลือกแล้วฮะ นี่ฮะ AFK รับของ ทุกวัน ซื้อเพิ่มก็ได้เนาะน่าจะเป็นนาฬิกา ยังครับยังไม่เลิกสอนฮะในกระเป๋ามีอะไรครับผม ใส่ไว้ทั้งหมด โอเค พลังก็พุ่งขึ้นแล้วนะฮะ ยังไม่เลิกสอนกูอีกเหรอ ปาด นี่ครับภาพสวยจัดเนาะ ดูดีอะเอาเรื่อง อันนี้มาในโลกของแผ่นชิป ออโต้มันก็เก่งนะดูดิ มันก็หลบให้ด้วยนะวิ่งปุ๊บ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  เปลี่ยนน้องคนนี้ออกมาด้วยฟึบ แค่นี้ง่ายจัด เลิกสอนได้แล้วมั้ง เนี่ยฉากแม่งสวยนะครับผมค่อนข้างจะเอาเรื่อง เล่นเพลินเลยครับ คลิปยาวแล้วคลิปยาวแล้ว ก็ไปหาที่ใส่โค้ดกันเอาเองแล้วกัน <laughs> คลิปมันยาวท่านมันไม่ได้เลิกสอนนาที ก็อยู่ในรูปโปรไฟล์แหละไม่โปรไฟล์ก็ตั้งค่านะไม่มีอะไรยากหรอก เผื่อจบด่านนี้แล้วมัน เลิกสอน ภาพโคตรสวยอะ โอ้ยสอนนานจัด อันนี้เป็น quest รายวันครับรายวันรายสัปดาห์ รายวันรายสัปดาห์รายเดือน โอ้ยพอแล้วมั้ง ก็เปลี่ยนของลงได้ครับใหม่ๆเฮ้ย นะฮะ VP7 เห็นไหม ก็ไปใส่โค้ดเองนะโค้ดเดี๋ยวผมวางไว้ใต้ description เดี๋ยว gameplay มันยาวจัดเกินไปนะฮะ ก็เดี๋ยวเปิดกระชาก็หาตัวดีๆมาลงเอานะครับผม มีเพชรตั้ง8ล้าน M นะฮะ ใส่โค้ดอีกน่าจะ9ล้าน VP7 ก็แจกตะกี้แล้วเนาะ ที่ใส่โค้ดก็ตรงรูปโปรไฟล์ไม่โปรไฟล์ก็ตั้งค่าแหละครับผมง่ายๆแปลเอามือถือแปลภาษาเอาก็จะเห็นแหละนะฮะไงเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยจะได้ไม่พลาด ข่าวสารเกมใหม่ๆเจอกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับ